เราจะกินกัน เมนูกาแฟมีน้อยนะทุกอุ้ย มึง อร่อยมาก
จริงเหรอ ใช่ไหมใช่ไหม
ห้าสี่สามสอง
จ้ามาจ้า ตามนะ
เอาละเอาละอ่าสวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้เราก็มีรายการใหม่ วันนี้เราก็จะมาทำการถ่าย vlog กัน แล้วเราก็อยู่ที่ซอยอารีนะฮะวันนี้ชื่อช่วงเนี่ยเราตั้งชื่อไว้ว่าเก๋ๆนะทุกคน เพราะว่าที่ที่ไหนที่แบบมีความเก๋ มีความชิคเนี่ย เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปเช็คอินกันว่าไป แล้ววันนี้เราก็อยู่กับเพื่อนแพรว
มึงก็ต้องยังไงอะสวัสดีค่ะชื่อชื่อยังไง
เอาเลยเอาเลยเร็วเลยน้ำตัวเลย
อะไร อีปืนนะ
เอาเลยเร็ว
นะคะวันนี้เราก็จะมารีวิวคาเฟ่
อ่า
ร้านแรกก็จะเป็นร้านกัม
ใช่จริงๆแล้วว่าร้านเนี้ยแบบว่ามันแบบไม่ได้เชิงว่าเป็นร้านเว้ยแต่มันเหมือนเป็นแบบ community mall ที่ทำให้แบบคาเฟ่หลายๆคาเฟ่อะมาอยู่ข้างในนี้อะไรอย่างงี้ซึ่งเก๋มากนะ
ใช่แล้วก็มีแบบว่าจุดให้แบบถ่ายรูปเยอะมาก
อย่าใช่ไหมล่ะ
ใช่
เนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันก็จะมีแบบว่ามุมถ่ายรูปแบบเยอะแยะมากมายเลยทุกคนเราก็จะไปถ่ายรูปกันนะทุกคนอ่าเป็นว่าเดี๋ยวจะให้ดูก่อนภาพบรรยากาศวันนี้เป็นยังไงบ้างจ้า
ไปจ้า
อน <laughs> ล่าสุดนี้ก็คือโผล่ออกมาก่อนนะฮะ
ต่อไปเราจะไปร้านไหนจ๊ะ
ไม่รู้จ้า คือตอนนี้คือภาพจากจากกรรมจากกรรมอารีก็คือไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าคนเยอะ
แล้วเราก็จะไปต่อกันที่อะไรชอบพี่อะไรวะ
โฮล่า ใช่ไหม ใช่ไหม TropiHoola ถ้าจะไม่ผิด
ใช่ค่ะ เป็นค่ะ
ถึงแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ
ชอบช้อบพี่
มันชื่อร้านว่าอะไรนะ
ชอบพี่ฮูล่า
TropiHoola ประเด็นคือ
ชอบพี่โฮล่า
ประเด็นคือเราเข้าถูกใช่ไหม
ถูกจ้ะแล้วแบบในนี้มันมันมีหลายร้านมาก
เราเข้าถูกนะ อ๋อ
ใช่มันจะมีร้านย่างเนยร้านย่างเนยจะอยู่ข้างหน้าเลยแล้วเราก็เดินเข้าไปข้างในใช่
อ๋อ แล้วเราก็เข้ามาตรงนี้นะฮะ มันจะมีเงื่อนไขในการเข้าในพื้นที่ด้วยเนาะ ร้าน TropiHoola ตรงเนี้ยก็คือเราจะต้องเสียเงิน
ซื้อคูปอง
ห้าสิบ บาท
ห้าสิบอันนี้ก็จะก่อนจะเข้ามาใช่ไหมเราก็ต้อง
อ่า
อ่ามีการซื้อคูปองแลกเข้า
เออ
คนละห้าสิบบาทต่อท่าน
เออ
ประมาณว่าเอาไปเป็นส่วนลดตอนซื้อเครื่องดื่มต้องได้กินแล้วก็ต้องได้เสียตังค์
ส่วนลด ถูกต้องนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปกินกันตอนนี้คือ คนเยอะอีกเช่นเคย งง
เฮ้ยแต่ร้านน่ารัก
ร้านน่ารักใช่ไหม
ใช่ แบบ
เดี๋ยวเราต้องถ่ายรูปแบบแนวแบบญี่ปุ่นนิดนึงเพราะว่าวันนี้เราใส่ถุงเท้ามา
เออ <laughs> อยากให้เพื่อนๆได้เห็นถุง
ไม่คือแบบว่าเราแบบใส่ถุงเท้ามาเราก็ต้องมีความญี่ปุ่นนิดนึงวะ ญี่ปุ่นบ้านแล้ววะเหมือนโรงเรียนกีฬาสีอะไรเงี้ยเหมือนแบบ
เนื่องจากคนเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เราเจอที่นั่งแล้วจ้า
เชื่อที่นั่งแล้วจ้า
อุ๊ยอีแพงทุกทุก นี่
โอ้ นี่จ้า
นี่จ้า
อะไรคืองงมาก
เป็นไงบ้างคะอันนี้เมนูอะไรเอ่ย
อันนี้จะเป็นอะไรนะ
Slurpee โยเกิร์ตเปล่า
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตใช่ก็คือเหมือนแบบว่าเป็น
เออ
signature ของร้านนี้ก็คือมาแล้วคือต้องสั่งตัวนี้เลย
เออ ใช่ไหม
ใช่
สุดปังส่วนชานั้นก็คือ
ขอชิมก่อน
กาแฟหนึ่งจ้า ยังไม่ได้กินกาแฟจ้า
อืม
รสชาติยังไง
อร่อย อืมอร่อยอร่อย เท่าไหร่นะราคาก็
ก็เมื่อกี้เราจ่ายเพิ่มไป เก้าสิบแปดบาท
อืม
เข้ามาก็ร้อยหนึ่งถูกไหมร้อยเก้าสิบแปดก็ตกแก้วละร้อย
<laughs> ประมาณเก้าเออมันก็แบบ
ประมาณนั้น
ราคากลางๆไม่
ใช่
ไม่แพงแต่ก็ไม่ถูกมากเนาะก็กลางๆ
ใช่ วันวาย
ใช่
เราจะกินกัน เมนูกาแฟมีน้อยนะทุกอุ๊ย มึง อร่อยมาก
จริงเหรอ ใช่ไหมใช่ไหมเนี่ยโยเกิร์ตอันเนี้ยก็คือก็อร่อย
เฮ้ยกาแฟหอมมากเลยอ่ะ
เหรอเท่าไหร่นะร้อย
ไม่ได้ตอแหลจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่ได้ตอแหลนะคือกาแฟเอ้ยกาแฟดีกาแฟดี
อืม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 
อืม ดีทุกคนแต่เราก็ต้องมานั่งตรงนี้
บอกคนเยอะมาก
ใช่คนเยอะมาก ดังนั้นคือใครจะมาก็คืออย่ามา อย่าหามาวันเสาร์
อย่ามาต่อ อย่ามาวันเสาร์
อย่าหามา
เนาะเท่าไหร่เออวันธรรมดาอย่างเงี้ย
อืมถ้าว่างจริงๆก็แบบวันจันทร์ก็ได้
แต่มุมถ่ายรูปก็น่ารักนะแบบว่าเยอะ
ใช่มุมถ่ายรูปก็น่ารักเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปให้ดูนะคะทุกคนเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะจ๊ะตอแหลมากมึง
อืม อืม เนี่ยบอกธรรมชาติ
ธรรม
ไม่ธรรมชาติ
เนี่ยธรรมชาติ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นแบบ อืมเสียงสิบเสียงสิบมาก
อะไร นี่คือครั้งแรกของแพรวที่มาเป็นแบบยูทูบเบอร์
ใช่ใช่
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อันนี้คือธรรมชาติหรือตอแหล
อันนี้คือธรรมชาติธรรมชาติแหละ
เออธรรมชาติแล้ว เดี๋ยวไปดูรูปกัน คน นี่คือเราก็จะแบบมาถ่ายกับถังขยะจริงๆเนาะ หวานหวานอุ้ยแต่ตรงนี้คือแสงดีเวอร์ อุ้ยแพรวดูสวยมากเลยตรงเนี้ยเพราะมันอยู่กับถังขยะไง ดีเนาะ เอาตรงนี้ใช่ไหมคือ คือคือคือมึงจะนอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วยังไงคือก็นั่งอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนี้ได้ปะ
อ่ะเดี๋ยวลองดู
อะไรจ๊ะ
แพรวเมื่อกี้นี้อุ้ยฝนตก ล่าสุดนี่คือฝนตกแล้วอะนี่ตรงนี้
<laughs> ก็ ตรงนี้ก็ได้รูปก็ได้มุมถ่ายรูปก็ได้รูปเยอะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมได้รูปเยอะอยู่แต่คือไม่ค่อยได้คลิปเลยเนาะ
ไม่ได้คิด เพราะว่าคนเยอะคนก็มารอถ่ายรูปเยอะ
ใช่ ถูกต้องนะฮะนี่เดี๋ยวเราจะกลับไปที่อะไรนะเขาเรียกอะไรนะกัม
ใช่ กรรม
กัมอารีอีกหนึ่งรอบนะจ๊ะ
ใช่ มันก็อยู่ติดติดกันเนาะไม่ไกลกันมากแต่คือตอนนี้ฝนตก
อืม ฝนตกเราต้องไปก่อนอุ้ยตกจริงจังอีแพรว
แต่ไปจ้า
นี่นะคะ เราก็กลับมาที่ไหนนะ กลับ
ร้านกลัม
กัมใช่ไหม กัมอารี
อารีเมื่อกี้เราไป Tropical มา อันนี้คนก็จะเริ่มน้อยแล้ว
ใช่ไหมเราก็จะได้แบบถ่ายรูปเนาะแบบน่ารักน่ารักเนาะตรงนี้นะคะ โอ้ยตรงนี้คือดีมากก็
คนไม่มีแล้ว
เห็นไหมคนไม่มีแล้วนี่อีแพรมาตรงนี้อีแพรมันจะไปไหนมานี่ นี่ ทุกคนแล้วมุมถ่ายรูปนะคะที่แบบว่ามุมมุมอันนี้คือมุมถ่ายรูปที่ฮอตฮิตที่สุดของของกัมก็คือมุมนี้คือซิกเน นี่นะทุกคน โพสต์ไปโพสต์ไป ล่าสุด นะคะ มาถ่ายตรงนี้แล้ว งงมากมึงเดินแอบหน้าทำไมอีแพลว มึงเดิน มึงเดินแอบหน้าทำไม เพื่อนเดินเออเพื่อนเดินแอบหน้าทำไมอ่ะ โอ้ยสวยนะสวยอยู่ ได้อยู่ มุมสวยเขาเยอะเนาะตรงเนี้ย
แต่พอแบบไม่มีคน
ใช่ไม่มีคนก็คือถ่ายรูปได้ก็คือถ้าแบบว่าจะไม่มาถ้าแบบถ้าจะมาแบบไม่มีคนก็น่าจะมาสี่สห้าโมงเย็นแต่ก็ต้องแลกด้วยการแสงหมด แสงไม่มีก็ต้องแบบเติมแสงเอาเองหรือว่าไปแบบใส่แสงในแอปพลิเคชันเองอะนะฮะ เออเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างล่างกันข้างล่างมีมุมสวยเยอะเวอร์ทุกคนแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่เขาบอกว่านิยมถ่ายกันมากคือมุมมุมซอกอาคารตรงนี้แล้วแบบถ่ายไปเสร็จแล้วก็ต้องให้เห็นคำว่ากัมอารีตรงนี้ถูกปะแล้วเขาก็เปิดไฟแล้วสวยงามมากนะฮะดูสิ อ่ะ นี่คือเป็นอีกมุมถ่ายรูปหนึ่งจากร้านฟู ฟูไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
เอาเหรอ <laughs> กำลังสตันอยู่แบบอันนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของร้านอะไรนะร้านฟูนะคะก็
ฟู ฟู
คนก็มาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะ
อย่า
สวยเป็นมุมแบบน่ารักแบบสไตล์แบบชิลๆเนาะ
ชิลๆอ่ะ
เกาหลีเกาหลีแบบ สบายตาอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะมีไม้นั่งตรงนี้หนึ่งเห็นไหมสวยงามมากเลยอ่ะ เกิดมาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนจริง เท่าไหร่ไหม จบแล้วนะอ่ะทุกคนวันนี้ก็คือเป็นเป็นหนึ่งวันเป็นหนึ่งคลิปที่เรามาคาเฟ่เนาะ
จบแล้ว ใช่ ใช่
เราก็มาตั้งแต่เช้า
หึ
จนตอนนี้
บ่ายปะ
บ่ายเหี้ยเลยทุ่ม
ไม่ใช่เรามาตั้งแต่บ่ายไงเออมาเออบ่ายเราแบบก็ได้รูปถือว่าได้รูปเยอะ
อ๋อ เรามาตั้งแต่บ่าย อ๋อโอเค แต่ไม่ได้คลิป
ใช่เพราะว่าคนเยอะมาก
สมมติว่าใครที่จะมาถ่าย vlog หรือว่าถ่ายคลิปอะไรเงี้ย น่าต้องมาเป็นวันธรรมดา
ใช่
น่าจะดีกว่านะแต่
ใช่ จะได้ภาพสวย
ถูกต้อง แล้วส่วนใครที่บอกว่าเอ่อต้องการแบบพักผ่อนหย่อนใจก็แนะนำนะสำหรับซอยอารี ซอยสี่เนาะ เราก็เข้ามาที่ซอยอารีซอยสี่ถูกไหม
ใช่
นั่ง บี ที เอส มาสถานี
แล้ว สถานีอารี
อารี
อารีนะจ๊ะแล้วก็ทางออกสามออกทางออกสามเออ
เออ เออ เห็นไหมเพื่อนจำได้ละเพื่อนจำได้ละซอยสี่
แล้วก็ซอยสี่ใช่เดินตรงเข้ามาเลยนะคะก็จะแบบ
แล้วก็จะเจอเลย
คาเฟ่เยอะมาก
วันนี้เราก็ไปมาสองที่ก็มีกรรมแล้วก็อะไรนะ
ทอพิทัล
TropiHoola จริงๆแล้วการแต่งตัวมาจะต้องแต่งเป็นแนวแบบว่า
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่า earth tone มา
ใช่ไหม
เออเป็นแนวแบบว่าชิลๆชิคๆหน่อยอะไรเงี้ยโทนสีน้ำตาลโทนสีขาวอะไรเงี้ย
อืมใช่ใช่ เออ ได้เนาะ
นะก็สามารถใส่มาได้
สดใสสดใสอย่างนี้
น่ารักคุกกี้นะจ๊ะอ่ะ <laughs> ปิดแค่คลิปแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะว่าคือแบ่บไม่ได้แล้วนะคะ
ใช ครั้งหน้าจะไปครั้งหน้าก็
ครั้งหน้าดูก่อนยังไม่บอก
อ่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่พาเพื่อนแพรวนะคะมาถ่าย
ใช่
vlog กับเรานั่นเองกับรายการที่ชื่อว่า
เก๋
ที่ที่ไหนเก๋เราก็จะพาไปนะจ๊ะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าคลิปหน้าเราจะพาไปที่ไหนจ๊ะ
ๆอ่าใช่
ส่วนนี้ไปละ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Without have no soul.